มื้อนี้เฮามาตามสัญญา สัญญาที่ว่าเฮาสิมาพาพี่น้องเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เฮ็ดให้แดง 100 200 ลิตร บ่ต้องใส่ไข่แม้แต่ใบเดียว เฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งนำกันครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องซะก่อนเด้อ อันนี้มันบ่แม่นสูตรตายโต ให้พี่น้องปรับประยุกต์ใช้ตามวัสดุอุปกรณ์ที่เฮามีอยู่ เพราะว่าเฮ็ดการเกษตรมันสิยั่งยืนได้ เฮาต้องเน้นสะดวกประหยัดหาง่าย ว่าแล้วเฮาไปเบิ่งอุปกรณ์ที่ใช้มีหยังบ้างครับ หนึ่ง ไฟแช็ก สอง กาวแท่ง สาม ขวดหรือถังน้ำเก่า เอ๊ะ เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นหยังคือใช้ไฟแช็ก เป็นหยังคือใช้กาวแท่ง กะนี่เด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาไปเอาถังเก่าจากโรงน้ำเพิ่นมาใช้งานเด้อ มันรั่ว มันรั่ว เฮาก็มาปะมายาใส่กาวแท่ง ใส่ไฟแช็กลนให้กาวมันอ่อนโตแล้วก็มาปะยา แล้วมันก็สิได้ใช้ได้แบบนี้ละเด้อ เพราะว่าถังใบนี้เก็บได้เกือบๆ 20 ลิตรพุ้นเด้อ สี่ ขวดน้ำขนาด 600 ml เอ๊ะ ขวดน้ำนี่เอามาใช้ประโยชน์หยัง ก็คือเอามาตัดแบ่งครึ่ง ก็จะได้เป็นสองขวดสองฝาสองชิ้น เอามาใส่ปิดจุกปิดฝาขวดถังน้ำตัวนี้เนาะ เพราะว่าถังน้ำตัวนี้ได้มาเพิ่นบ่ให้ฝามานำเด้ เฮาก็เลยมาพึ่งตัวเอง แถมลดโลกร้อนใช้อุปกรณ์ที่ไร้ค่ามาเป็นประโยชน์
ต่อไป
อันที่ห้าก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอ๊ะ หัวเชื้อตัวนี้ได้มาจากไส ก็เอามาจากชุดก่อนที่เฮาขยายไปแล้วเนาะพี่น้อง สูตรนี้เฮาสิใส่ 10 ลิตรเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาเตรียมไว้ 10 ลิตร พี่น้องบ่ทันมีกะวิธีเฮ็ดเดี๋ยวสิพาเฮ็ด ถ้ายังบ่ทันมีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตอนนี้เบิ่งคลิปขยายสูตรนี้ไปซะก่อนเด้อ ลำดับต่อไปคืออาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ก็คือน้ำหมักปลา เอ๊ะ น้ำหมักปลานี่ได้มาจากไส ก็เอาปลาเน่าหรือหยังก็ได้ที่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์เด้อพี่น้อง สิ่งที่หาง่ายและก็สะดวกที่สุดประหยัดพร้อมก็คือใส่ปลา หัวปลา ก้างปลา หรือเศษเนื้อสัตว์อิหยังต่างๆ ก็ได้เอามาหมักให้มันเน่า เอ๊ะ เป็นหยังคือต้องหมักให้มันเน่า เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาชอบกินแก๊สไข่เน่าไงครับพี่น้อง หลังจากเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เฮาสิเอาสองอย่างก็คืออาหารกับหัวเชื้อมารวมกันเนาะพี่น้อง ก็คือสูตรนี้เฮาเฮ็ดประมาณ 200 ลิตร เฮาก็สิใส่หัวเชื้อ 10 ลิตร แล้วก็อาหารก็คือน้ำหมักปลาอีก 10 ลิตรมาผสมกัน เอาสองถังนี้มารวมกันในถังนี้กลายเป็นหัวเชื้อแล้วก็อาหาร หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ถังบรรจุภัณฑ์ครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เฮาผสมกับอาหารหัวเชื้อให้เข้ากันแล้ว เฮาก็สิแบ่งออกมาประมาณ 1 ลิตรเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณ 1 ลิตร เฮาสิเอามาใส่ถังนี้ ซึ่งเป็นถัง ตีเอาจำง่ายๆ คือถังนี้บรรจุ 20 ลิตรเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเทหัวเชื้อลงไปพร้อมด้วยกับอาหารประมาณ 1 ลิตร ใส่แบบนี้ใส่กรวยเด้ มันจั่งสิบ่หกเลอะเทอะเหม็นไปทั่วทีปเด้อพี่น้อง ลำดับต่อไปคือการเติมน้ำเด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาหัวเชื้อกับอาหารใส่ให้เขาไปเรียบร้อย เฮาสิเติมน้ำลงไปเด้อ น้ำที่เติมลงไปให้อยู่ประมาณนี้ ให้เหลือพื้นที่อากาศนำแหน่จักหน่อยเด้อ หลังจากใส่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิปิดฝา ฝาที่เฮาเตรียมไว้ก็คือขวด 600 ml ตัดเคิ่งมันก็สิได้ฝาปิดไปสองอันเด้อพี่น้อง นี่คือเสร็จสิ้นภารกิจกับการขยายได้ตั้งว่า 200 ลิตรพุ้นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ว่ามันง่ายมากขนาดไหน เบิ่งไปพี่น้องอาจสิมีคำถามในใจ เอ๊ะ น้ำที่ใส่นี่มันคือน้ำจากไส น้ำที่เฮาใส่ก็คือน้ำบาดาลนะพี่น้อง น้ำประปา ได้บ่ก็ได้ ให้พักไว้จักมื้อสองมื้อก็ดีเด้อ ถ้าเป็นน้ำจากห้วยหนองคลองบึงได้ยิ่งดีเด้อพี่น้อง เอ๊ะ เฮ็ดแล้วเฮาสิเก็บไปไส ซึ่งหม่องเก็บมันก็มีผลเด้อ อยู่ในฮ่มหรือกลางแดดจัดๆ ล่ะครับ หลังจากปิดฝาแต่บ่ได้พาสเจอร์ไรซ์เด้อพี่น้อง มาเบิ่งหม่องเก็บบาดนี้ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาต้องการแสงหรือแดดรำไร เฮาสิบ่วางกลางแดดจัดๆ เฮาสิวางในฮ่ม แต่มีแสงผ่านหลังคาโปร่งแสง ยามมื้อแลงรับแดดทางนี้ ยามมื้อเช้ารับแดดทางพุ้น พี่น้องบ่มีหม่องเก็บแบบนี้ เอาไว้ใต้ฮ่มไม้ ให้โดนแดดบ้าง ร่มบ้าง ก็คือแดดรำไรเด้อพี่น้อง เก็บไว้แล้วถามว่าต้องเขย่าบ่ โอ้ ถ้าเขย่ามันคงจะงานหนักบ่เบาเด้อพี่น้อง ออกตรงๆ เฮาบ่ได้เขย่า บ่ได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้น เฮ็ดแล้วก็แล้วเลย รอใช้งานอย่างเดียว เป็นจั่งใดล่ะครับพี่น้อง มันง่ายไหม สูตรนี้ จั่งใดครับพี่น้อง วิธีสูตรเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันง่ายมากใช่ไหม มื้อนี้เฮามาเฮ็ดตามสัญญาตามที่ตกลงกับพี่น้องไว้แล้วเด้อ แต่บ่ได้บอกวิธีใช้เด้ เพราะว่าเฮายังบ่ทันสัญญา ถ้าอยากเบิ่งวิธีใช้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ